อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
กลายเป็นเรื่องตื่นเต้นไปโผล่อยู่ที่จีนฉินกัง มี development แล้วนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยผมฟัง BBC เมื่อคืนนี้ ตอนรู้สึกน่าจะประมาณ3 ทุ่มข่าวต้นชั่วโมงอะนะครับ ก็บอกว่าเขาให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของสุขภาพครับพี่บุญรัตน์อะไรคือเบื้องหลังที่แท้จริงของการหายตัวไปจนนำมาสู่การปลดออกจากรัฐมนตรีต่างประเทศจีนของฉินกังครับ
คือจริงๆยังไม่เชื่อเต็มที่ว่า 100% ว่าเป็นเรื่องสุขภาพ ตอนแรกที่หายหน้าหายตาไปประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ก็เดาก่อนว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าจีนก็เงียบ เสร็จแล้วเนี่ยคือปกตินะคะ อันนี้กำลังวิเคราะห์3ทางอยู่นะคะ ทางที่1คืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพจริงๆนะคะ ทางที่2ก็คือหมายถึงว่าอย่างคนก่อนหน้านั้นที่เคยถูกปลดหมายถึงว่าตำแหน่งอื่นนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศไม่เคยมีการเปลี่ยนกันมาอย่างนี้อย่างฉับไวเลยเนี่ย ก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ เคยเจอกันคือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันหรือมีความประพฤติมิชอบหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วคนที่ขึ้นมาใหม่ก็คือคนหน้าเดิมหวังอี้
อืม
ซึ่งเป็นเรียกว่าสุดยอดของนักการทูตและหวังอี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ
อืม
งั้นทางที่3อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าจีนกำลังจะปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เลยดึงหวังอี้มาแล้วเอาฉินกังเก็บไว้ก่อนเพราะฉินกังนี้คือนโยบายของเขาคือตาต่อตาฟันต่อฟันนโยบายที่สมัยก่อนเราเรียกว่าการทูตหมาป่าคืออเมริกาเล่นงานอะไรมาฉันโต้ตอบมา
อืม
แล้วช่วงก่อนที่จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเขาเคยเป็นทูตที่ทูตจีนประจำสหรัฐนะคะแล้วโดนสหรัฐกระทำตลอดเพราะฉะนั้นท่าทีเขาจะแข็งกร้าวกับสหรัฐมากเป็นพิเศษ แล้วก่อนหน้าที่สีจิ้นผิงจะปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศเนี่ย เขาก็เคยหมายถึงว่าคนที่เคยดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวจะถูกเก็บเข้ากลุ่มไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับอเมริกา
อืม อืม
งั้นตอนนี้เราจะสังเกตว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐมนตรี ของอเมริกาเดินทางเป็นว่าเล่นไปที่จีนอาทิตย์ที่เรียกว่าอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยเป็นว่าเล่นเลยอย่างนี้ล่าสุดก็คิสซิงเจอร์อย่างที่เราพูดกันเนี้ย เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ว่าสีจิ้นผิงอาจจะปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าหันมาคืนดีกันหน่อยหนึ่งละกันท่าทีอ่อนลงไม่เอาแข็งกร้าวแล้วเนี่ยงั้นเมื่อจะปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ก็เอารัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็นพวกสายเหี่ยวพวกแข็งกร้าวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วเอาหวังอี้ซึ่งเป็นสุดยอดนักการทูตก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะคนนี้เขาคุยได้ทุกรูปแบบแรงมาแรงกลับดีมาฉันดีกลับเขาเล่นเป็นมากนะคะหวังอี้นี่เป็นคนที่เรียกว่าสุดยอดพอๆกับเฮนรี่คิสซิงเจอร์ค่ะ
อืม อืม
นะคะเป็นนักการทูต
ก็คือ
ในสายเลือดค่ะ
ครับจริงๆแล้วหวังอี้นี่มีตำ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้
อะไรนะ
ค่ะ ว่าเป็นนักการทูตในสายเลือดเลยนะคะ
แล้วอะไรต่อนะฮะเมื่อกี้
ค่ะ เอา <laughs> ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไร
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับแต่คือไม่ผมกำลังจะพอดีซูมนะครับเราจะพูดทับกันไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดคร่อมกันปุ๊บเนี่ยเสียงเราจะกลบซึ่งกันและกันเลยต้องขออภัยคุณผู้ฟังกับ Groupies ด้วยนะครับไม่พอดีผมแค่จะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหวังอี้นี่จริงๆตำแหน่งในปัจจุบันเขาสูงกว่าฉินกังไม่ใช่เหรอครับนี่มันเป็นการ demote เขาไหมครับ
ค่ะ คือไม่ใช่ค่ะเขาเป็นเหมือนกับกรรมาธิการแต่ว่าดูแลด้านต่างประเทศทั้งหมด ฉินกังเป็นเหมือนกับนิ้วข้างหนึ่งของหวังอี้เท่านั้นนะคะเขาดูแลด้านต่างประเทศทุกอย่าง ทั้งต่างประเทศเศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจต่างประเทศทั้งอะไรพวกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเท่ากับเขากลับมาดำเนิน สวมหัวโขนหัวเดิมเท่านั้นเองแล้วเก็บฉินกังไว้ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะว่าฉินกังเกิดมีอะไรที่หมายถึงว่าประพฤติมิชอบนะคะความเป็นไปได้ คือตอนนี้จีนกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องที่ต้องมองกันลึกๆมองให้ใกล้ชิดขึ้นไปอีกนะคะ
ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องประเด็นชู้สาวที่มีการวิเคราะห์กันด้วยใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่านั่นจะใช่เหตุผลหรือเปล่านะครับก็ต้องคอยดูต่อไปว่าเอาอนาคตของฉินกังจะกลับมาในรูปแบบไหนหรือว่าจะมีข่าวอะไรต่างๆเกี่ยวกับฉินกังออกมาอย่างไรนะครับ